สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆทุกคนเลยค่ะ วันนี้เด็กๆก็มาเจอครูรินอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่ในหน่วย ขนาดรูปร่างรูปทรงใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเด็กๆในเรื่อง การจำแนกวัสดุทรงกลม ทรงสี่เหลี่ยม และรูปทรงสามเหลี่ยมค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหากัน คุณครูรินมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วย ชื่อนิทานว่า เมืองรูปร่างและรูปทรง เด็กๆอยากฟังไหมคะ อุ๊ย ตื่นเต้นตื่นเต้น ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังนิทานกันก่อนเลยค่ะ
เรื่องเมืองรูปร่างและเมืองรูปทรง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเมืองแห่งหนึ่ง ชื่อเมืองรูปร่าง ประชากรเหล่านั้นมีมากมายเหลือเกิน สวัสดีนายร่างกลม
สวัสดีนายร่างเหลี่ยม วันนี้เราจะไปเล่นที่ไหนกันดี
รอสามเหลี่ยมมาก่อนสิ
ได้ได้ สวัสดีจ้ะ ทำอะไรอยู่หรอคะ เราว่าจะชวนเธอ สามเหลี่ยมไปเล่นด้วยกันไหม
เราว่าเราไปเล่นตรงภูเขาท้ายเมืองดีไหม
ไปจ้า ไปเลยจ้า
เมื่อรูปร่างทั้งสามเล่นกันจนเพลินเกินไป จนได้พลัดหลงเข้าไปในป่าลึก
อืมฉันอยากกลับบ้านแล้ว ใจเย็นๆสิสามเหลี่ยม
เอาน่าเดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึงเองแหละ เมืองเราน่าจะอยู่แถวนี้
และแล้วรูปร่างทั้งสามก็เจอกับสามพี่น้องรูปทรงอันได้แก่
รูปทรงสามเหลี่ยม รูปทรงสี่เหลี่ยม รูปทรงกลม
อ้าว พวกเธอมาจากไหน ทำไมรูปร่างคล้ายพวกเรา แต่ก็ยังดูไม่เหมือนนะ
นั่นสิ นั่นสิ คล้ายกันแต่ไม่เหมือนยังไงนะ
อ๋อ พวกเธออะก็คงมาจากเมืองรูปร่างสินะ พวกเราอะเป็นชาวเมืองรูปทรงจ้า เราแตกต่างกันตรงไหนอยากรู้ใช่ไหม จะเล่าให้ฟัง นี่ไง นี่ไงมาดูสิ รูปร่างก็คือเส้นรอบนอกของวัตถุ คน สัตว์ สิ่งของ มีสองมิตินะจ๊ะ ก็คือกว้างกับยาวแค่นั้นเอง ส่วนรูปทรงก็คือโครงสร้างของวัตถุ คน สัตว์ สิ่งของ มีสามมิตินะคะ ก็คือกว้าง ยาว และก็ลึกค่ะ ฉันว่าเราพาเด็กพวกนี้ไปส่งที่เมืองรูปร่างกันเถอะ เดี๋ยวพ่อแม่จะถามหา
และแล้วรูปร่างทั้งสามก็ได้กลับบ้านนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ นิทานจบแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เด็กๆควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง ห้ามหนีเที่ยวนะคะ เดี๋ยวจะพลัดหลงเหมือนรูปร่างได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆ ฟังและดูนิทานจบไปแล้ว เด็กๆรู้จักรูปร่างรูปทรงอะไรบ้างคะ ทรงกลมและมีทรงอะไรอีกคะ ทรงสามเหลี่ยมและมีทรงอะไรอีกคะ ทรงสี่เหลี่ยม เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปช่วยคุณครูจำแนกวัสดุรูปทรงต่างๆกันเลยค่ะ มีเยอะแยะมากมายที่เป็นรูปวงกลม คุณครูยกตัวอย่างมาสองรูปด้วยกันค่ะ ก็คือ ลูกฟุตบอล และก็มะเขือเทศ ต่อไป รูปอะไรต่อคะ รูปสามเหลี่ยม อย่างเช่น กรวยไอศครีม และก็บ้าน เด็กลองสังเกตรอบๆตัวของเด็กๆดูว่ามีวัสดุอะไรบ้างที่เป็นรูปสามเหลี่ยม ต่อไปรูปสี่เหลี่ยม มีหนังสือ และนาฬิกาค่ะ ลองสังเกตดูซิว่ามีอะไรบ้างที่อยู่รอบๆตัวของเด็กๆที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม เรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งค่ะว่ามีรูปทรงอะไรบ้าง รูปวงกลม รูปสามเหลี่ยม และรูปสี่เหลี่ยมค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้ให้เด็กๆปะติดกระดาษเป็นรูปผีเสื้อ ถ้าเด็กๆไม่มีกระดาษสี ให้เด็กๆใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ หรือกระดาษนิตยสารจากหนังสือก็ได้นะคะ เด็กๆไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
นะคะ อุปกรณ์ก็มีกระดาษสี กาว แล้วก็กรรไกรค่ะ พับครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วใช้ดินสอร่างเป็นปีกของผีเสื้อค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตัดเลยค่ะ ตัดครึ่งหนึ่งค่ะ เราก็จะได้ผีเสื้อสองปีกที่เท่ากันค่ะ ต่อไปเราทำส่วนของตัวนะคะ เราก็ตัดมาให้ได้ขนาดพอดีค่ะ แล้วใช้ปีกของผีเสื้อนะคะ วัดความยาวของตัวค่ะ ตัดด้านหนึ่งนะคะ ให้โค้งเล็กน้อยค่ะ เราจะทำอีกหนึ่งอันนะคะ เราใช้กระดาษอีกสีหนึ่งค่ะ แล้วใช้ตัวของผีเสื้อเมื่อกี้ค่ะ มาวัดแล้วก็ตัดให้พอดีกันค่ะ แล้วเราก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ เราได้ส่วนปีก ส่วนตัว ต่อไปเราจะมาทำส่วนหัวค่ะ ใช้กระดาษสีขาวนะคะ พับครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็วาดดวงตาลงไปนะคะ เป็นวงกลมเล็กๆค่ะ แล้วใช้กรรไกรตัดค่ะ คราวนี้นะคะ เราจะมาทำส่วนของหนวดของผีเสื้อค่ะ ใช้กระดาษ พับครึ่งนะคะ แล้วก็ตัดค่ะ แต่ตอนตัดเราจะตัดเป็นแนวเฉียงนะคะ แล้วตัดครึ่งหนึ่งค่ะ เรามาติดกาวกันก่อนเลยนะคะ เริ่มจากส่วนตัวค่ะ
เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ให้เด็กๆนำผลงานมาโชว์คุณครูและเพื่อนๆด้วยนะคะ